ฟานไดค์หนุนใจเคอร์เกอร์ส หลังเจอฝันร้ายเกมดวลเบิร์นลี่ย์ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องหงส์แดงอัปเดต วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่แฟนบอลหงส์แดงหลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างมาก นั่นคือเหตุการณ์ของ MilosKerkez แบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีที่เพิ่งย้ายมาลิเวอร์พูลและต้องเจอกับวันที่เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของเขาเลยทีเดียว ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบิร์นลี่ย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หงส์แดงคว้าชัยชนะได้ตามเป้าหมายก็จริง แต่สิ่งที่หลายคนจับตามองไม่แพ้ผลการแข่งขัน ก็คือฟอร์มการเล่นของเคอร์เกอร์ส ที่โดนกุนซือ ArneSlot ตัดสินใจเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ 38 ของเกม ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับนักเตะตัวจริงที่ได้โอกาสลงสนาม สาเหตุที่ถูกเปลี่ยนตัวไม่ใช่เพียงเพราะผลงานในสนามเท่านั้น แต่เริ่มต้นจากจังหวะที่เคอร์เกอร์สพุ่งล้มและโดนกรรมการแจกใบเหลืองทันที จังหวะนี้สร้างความไม่พอใจให้กับอดีตกองหลังหงส์แดง อย่างเจมี่คาร์ราเกอร์ ถึงขั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมสำหรับนักเตะลิเวอร์พูล หลังจากนั้นไม่นาน เคอร์เกอร์สก็มีจังหวะเข้าปะทะกับไจดอนแอนโทนีของเบิร์นลี่ย์ ซึ่งกรรมการมองว่าเป็นฟาวล์แม้จะไม่โดนใบเหลืองที่ 2 แต่เป็นการเตือนครั้งสำคัญให้สล็อตต้องรีบคิด เพราะถ้าปล่อยไว้มีโอกาสสูงมากที่เคอร์เกอร์สจะโดนไล่ออกจากสนาม ArneSlot จึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวออก และส่ง AndyRobertson ลงมาแทน ก่อนที่ Robertson จะทำผลงานได้ดี จนกลายเป็นหนึ่งใน key man พาทีมเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ หลังเกมนี้หลายสื่อรวมถึงแฟนบอลบางส่วน อาจเริ่มตั้งคำถามว่าเคอร์เกอร์สจะสามารถยืนระยะในฐานะตัวจริงของลิเวอร์พูลได้หรือไม่ เพราะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา เขายังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างมั่นใจเหมือนตอนเล่นให้บอร์นมัธในฤดูกาลก่อน อย่างไรก็ตาม กัปตันทีมอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ออกมาพูดหนุนหลังรุ่นน้องทันที โดยให้สัมภาษณ์ว่า มิโลสเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม และมีความก้าวร้ายในการเล่น เขากำลังเรียนรู้วิธีการเล่นของเรา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ง่าย เพราะการเล่นให้ลิเวอร์พูลต้องใช้ความเข้มข้นทั้งในและนอกสนาม แต่ผมมั่นใจว่าเขาจะสบายดีและทำผลงานได้ดีแน่นอน คำพูดของฟานไดค์นี้ถือเป็นการให้กำลังใจที่สำคัญมาก เพราะสำหรับนักเตะใหม่ การมีรุ่นพี่ในทีม โดยเฉพาะกัปตัน ออกมาพูดเช่นนี้ จะช่วยสร้างความมั่นใจและลดแรงกดดันได้อย่างมาก นอกจากนี้ ฟานไดค์ยังพูดถึง DominikSzoboszlai เพื่อนร่วมชาติของเคอร์เกอร์สด้วย โดยกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของโซบอสไลที่สามารถลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดอย่างแบ็คขวา และทำได้ดีจนได้รับคำชมจากแฟนบอลอย่างล้นหลาม ดอมเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีมาก แม้จะเล่นในตำแหน่งที่เขาไม่คุ้นเคย แต่เขาก็ทำได้ในระดับโลก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมในฤดูกาลนี้ ฟานไดค์กล่าว สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าภายในทีมลิเวอร์พูลตอนนี้มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทุกคนพร้อมสนับสนุนกันและกัน โดยเฉพาะนักเตะหน้าใหม่ที่ยังต้องปรับตัวกับมาตรฐานของสโมสรระดับโลกอย่างลิเวอร์พูลสำหรับผมมองว่าการเปลี่ยนตัวเคอร์เกอร์สออกในนาที 38 ไม่ได้หมายความว่าสล็อตไม่เชื่อใจเขา แต่เป็นการตัดสินใจเชิงแท็กติก เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเหลือผู้เล่น 10 คน ซึ่งจะทำให้เกมยากขึ้นกว่าเดิม เราต้องไม่ลืมว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีก โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่มีความกดดันสูงมาก เพราะ AndyRobertson ได้สร้างมาตรฐานไว้สูงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นสำหรับเคอร์เกอร์สเขาจำเป็นต้องใช้เวลาในการเรียนรู้สไตล์การเล่น และพัฒนาให้เข้ากับความเข้มข้นของเกม การมี Robertson เป็นพี่เลี้ยงนับเป็นเรื่องที่ดี เพราะเขาจะได้เรียนรู้จากหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของโลก เกมถัดไปที่ลิเวอร์พูลจะพบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาจเป็นอีกครั้งที่ Robertson ได้ลงตัวจริง และให้เคอร์เกอร์สมีเวลาเรียกความมั่นใจจากข้างสนามก่อน แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการเปลี่ยนตัวเคอร์เกอร์สออกตั้งแต่ครึ่งแรก เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของสล็อตหรือไม่ ในอนาคตเคอร์เกอร์สจะสามารถก้าวขึ้นมาแทนที่ Robertson ได้หรือเปล่า และแฟนบอลหงส์แดงควรให้เวลาเขามากน้อยแค่ไหนในการปรับตัวกับทีม คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณใต้คลิปได้เลยครับ อยากรู้จริงๆ ว่าแฟนหงส์แดงมองเรื่องนี้กันอย่างไร
สล็อตเผยค่าตัวโซบอสไล100 ล้านปอนด์หลังฟอร์มโหดพาหงส์บินสูง วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเตะที่กำลังมาแรงที่สุดคนหนึ่งของลิเวอร์พูลและกำลังเป็นขวัญใจของแฟนหงส์แดงทั่วโลก นั่นคือ DominikSzoboszlai ล่าสุดมีข่าวฮือฮาเมื่อ ArneSlot ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาเปิดเผยว่า หากมีสโมสรใดอยากได้ตัวโซบอสไลไปในตอนนี้ จะต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว นี่ถือเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าสล็อตมองโซบอสไลเป็นกำลังหลักในแผนการทำทีม และไม่ต้องการปล่อยตัวออกไปในราคาที่ต่ำกว่านี้อย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาล 2025-26 ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยสามารถเก็บชัยชนะในลีกได้ทั้งหมด และที่สำคัญคือใน 4 เกมหลังสุด พวกเขาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมทุกนัด เกมล่าสุดกับเบิร์นลี่ก็เป็นโมฮัมเหม็ด Salah ที่ซัดจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ พาทีมเก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ ในช่วงนี้ลิเวอร์พูลต้องเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บ โดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวา เจเรมี่ Frimpong เจ็บตั้งแต่เกมเปิดฤดูกาล และ ConorBradley ก็เพิ่งฟื้นฟูร่างกาย ทำให้สล็อตต้องตัดสินใจโยกโซบอสไลมาลงเล่นในตำแหน่งนี้ แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งถนัด แต่โซบอสไลก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เขาโชว์ความขยัน การเติมเกม และความดุดันในการเล่น จนทำให้แฟนบอลชื่นชมอย่างมาก และยังซัดประตูสุดสวยในเกมที่ชนะอาร์เซนอลก่อนพักเบรกทีมชาติอีกด้วย ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลจะพบกับแอตเลติโกมาดริด สล็อตได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าเราขาย DominikSzoboszlai ในวันพรุ่งนี้ เขาจะมีค่าตัว100 ล้านปอนด์เช่นกัน คำพูดนี้ไม่ใช่แค่ยกย่องในผลงาน แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าสล็อตมองโซบอสไลเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่า และเป็นกำลังหลักของทีมในระยะยาว เราต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลเพิ่งใช้เงินมหาศาลในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งการคว้าตัว AlexanderIsak และ FlorianWirtz ซึ่งทำลายสถิติค่าตัวในอังกฤษถึง 2 ครั้งติดต่อกัน แต่ในขณะเดียวกัน สโมสรสามารถขายนักเตะออกไปได้กว่า 228 ล้านปอนด์เพื่อระดมทุนเพื่อการเสริมทัพเหล่านี้ ข้อมูลจาก Sky Sports และท่ามกลางนักเตะค่าตัวแพงหลายคน โซบอสไลกลับเป็นคนที่ทำผลงานได้คุ้มค่าที่สุดณเวลานี้ ไม่เพียงแต่ผู้จัดการทีมเท่านั้นที่เห็นความสำคัญของโซบอสไล เวอร์จิลฟานไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ออกมาพูดถึงเขาด้วยเช่นกัน โดยกล่าวว่า ดอมเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัด แต่เขาทำได้ในระดับโลก คำชื่นชมนี้แสดงให้เห็นว่าฟานไดค์มองโซบอสไลเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูง และพร้อมจะช่วยทีมในทุกสถานการณ์ แม้ตอนนี้โซบอสไลจะถูกใช้งานเป็นแบ็คขวาชั่วคราว แต่เมื่อ Frimpong และแบรดลีย์กลับมาฟิตเต็มที่แล้ว เขาก็น่าจะถูกดันกลับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของเขา น่าสนใจว่าเมื่อถึงเวลานั้นการจัดทัพของสล็อตจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเมื่อฟลอเรียนเวียตส์ฟอร์มยังไม่เข้าที่ และต้องเร่งปรับตัวกับทีมให้ได้โดยเร็ว สำหรับลิเวอร์พูลแล้ว การมีนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างโซบอสไลถือเป็นทรัพย์สินล้ำค่า เพราะเขาสามารถเติมเต็มหลายตำแหน่งได้ตามที่ทีมต้องการ การที่สล็อตออกมาพูดถึงค่าตัว 100 ล้านปอนด์ในตอนนี้มี 2 ประเด็นที่น่าสนใจ 1. สร้างกรอบป้องกัน เป็นการประกาศชัดว่าโซบอสไลคือผู้เล่นที่ทีมจะไม่ยอมเสียไปง่ายๆ และทำให้สโมสรอื่นไม่กล้าเข้ามารบกวนในช่วงตลาดซื้อขาย 2. สร้างความมั่นใจให้กับนักเตะ นี่เป็นการให้กำลังใจ และย้ำว่าเขาเป็นกำลังหลักของสโมสร เป็นเหมือนสัญญาณให้แฟนบอลและนักเตะในทีม เห็นถึงความเชื่อมั่นที่ผู้จัดการทีมมีต่อเขา สำหรับแฟนหงส์แดงเราได้เห็นแล้วว่าโซบอสไลมีความสำคัญทั้งในแง่เกมรุก เกมรับ และจิตวิญญาณนักสู้ที่เต็มร้อยทุกครั้งที่ลงสนาม แล้วแฟนหงส์แดงล่ะครับ คิดอย่างไรกับประเด็นนี้ คุณมองว่าโซบอสไลคุ้มค่ากับตัวเลข 100 ล้านปอนด์ที่สล็อตพูดหรือไม่ เมื่อ Frimpong และแบรดลีย์กลับมาเต็มที่โซบอสไลควรย้ายกลับไปเล่นกองหน้า หรือควรถูกเก็บไว้เป็นตัวเลือกสำคัญในหลายตำแหน่ง และในระยะยาว คุณคิดว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับตำนานของสโมสรได้หรือเปล่า ฝากความคิดเห็นของคุณใต้คลิปนี้กันได้เลยครับ
สล็อตลั่น ปกป้อง Wirtz หลังตำนานหงส์กังวลฟอร์มตก วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกกำลังถกเถียงกันอย่างหนัก นั่นคือผลงานของ FlorianWirtz เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเยอรมนี ที่ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวมหาศาล แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มสมค่าตัวได้ Wirtz ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวสูงถึง 158 ล้านดอลลาร์ ถือเป็นหนึ่งในดีลที่แพงที่สุดของสโมสร โดยย้ายมาพร้อมกับ AlexanderIsak ซึ่งทั้งสองถูกคาดหวังว่าจะเข้ามายกระดับทีม และช่วยลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ อย่างไรก็ตาม ผลงานของ Wirtz กลับยังไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ เขายังไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก จนทำให้SteveNicol ตำนานลิเวอร์พูลออกมาวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมา หลังเกมที่ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเบิร์นลี่ 1-0 ว่า Wirtz คือนักเตะที่ทำให้ผิดหวังมากที่สุด นิโคลกล่าวกับ ESPN FC ว่า ถ้าจะมีนักเตะคนไหนที่ถูกส่งลงมาเพื่อทำลายเกมในวันนี้ ก็คงเป็น Wirtz เขาไม่ได้ทำสิ่งที่เราคาดหวังเลย ตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้ นี่เป็นคำวิจารณ์ที่แรง และสะท้อนให้เห็นถึงความกดดันที่ Wirtz กำลังเผชิญอยู่ ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลจะพบแอตเลติโกมาดริดที่แอนฟิลด์ในคืนวันพุธนี้ ArneSlot ผู้จัดการทีมหงส์แดงได้ออกมาปกป้อง Wirtz เต็มที่ โดยกล่าวว่า ผมยกโทษให้กับนักเตะของเรา เพราะมันยากมากที่จะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งความเข้มข้นสูงมาก สล็อตยังพูดถึงเสียงวิจารณ์เรื่องค่าตัวมหาศาลของ Wirtz และนักเตะใหม่รายอื่นๆว่า หลายคนสนใจแค่จำนวนเงินที่เราจ่ายไป แต่ลืมดูสิ่งที่สโมสรรับกลับมา เช่น ยอดขายเสื้อและความแข็งแกร่งของทีมที่เพิ่มขึ้น เขายังยกตัวอย่างถึง DominikSzoboszlai ว่าหากขายออกไปตอนนี้ก็มีมูลค่ากว่า 100 ล้านยูโรเช่นกัน ซึ่งเป็นการย้ำว่า Wirtz เองก็มีคุณค่าในแบบของเขา สล็อตสรุปชัดเจนว่า Wirtz ยังคงเป็นกำลังหลักในแผนการเล่นของทีม และต้องให้เวลาในการปรับตัวกับเกมที่เข้มข้นของพรีเมียร์ลีก แม้ Wirtz ยังไม่สามารถสร้างสถิติส่วนตัวที่โดดเด่น แต่ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากในภาพรวม นัดเปิดฤดูกาลชนะบอร์นมัธ 4-2 บุกชนะนิวคาสเซิล 3-2 เฉือนชนะอาร์เซนอล 1-0 และล่าสุดชนะเบิร์นลี่ 1-0 หงส์แดงเก็บชัยชนะ 4 นัดรวด ยังไม่แพ้ใคร และกำลังจะเริ่มต้นเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกกับเกมใหญ่ที่ต้องเจอกับแอตเลติโกมาดริด สำหรับ Wirtz เกมนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะพิสูจน์ตัวเอง และเรียกศรัทธากลับมาจากทั้งแฟนบอลและตำนานสโมสรสำหรับผมการที่ Wirtz ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มสมค่าตัวได้ ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจมากนัก เพราะพรีเมียร์ลีกมีความเข้มข้น และต้องใช้เวลาปรับตัว ยิ่งเขาย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาล ความคาดหวังก็ยิ่งสูงตาม การที่สล็อตออกมาปกป้องในเวลานี้ ถือเป็นการสื่อสารที่ชาญฉลาด เพราะ 1. ช่วยลดแรงกดดันให้ Wirtz เพื่อให้เขามีสมาธิและความมั่นใจในการเล่น 2. ปกป้องทีมจากเสียงวิจารณ์ภายนอก โดยเฉพาะจากตำนานและนักวิเคราะห์ 3. ส่งสัญญาณให้แฟนบอลรู้ว่าสโมสรยังเชื่อมั่นในนักเตะรายนี้ อย่าลืมว่านักเตะหลายคน เช่น โมฮัมเหม็ด Salah และซาดิโอ มาเน่เอง ก็เคยใช้เวลาในการปรับตัวก่อนจะกลายเป็นกำลังสำคัญของทีม แล้วคุณล่ะครับ คิดว่า Wirtz จะสามารถกลับมาระเบิดฟอร์มสมค่าตัวได้หรือไม่ สล็อตตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่าที่ออกมาปกป้องนักเตะต่อหน้าสื่อ และแฟนหงส์แดงควรให้เวลา Wirtz อีกนานแค่ไหน ก่อนจะเริ่มตั้งคำถามกับผลงานของเขา ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อยากรู้จริงๆ ว่าแฟนบอลมองเรื่องนี้อย่างไร
ฟานไดค์ปัดข่าวลือ อิซักคือการทดแทน ไม่ใช่แค่เสริมทัพ วันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวใหญ่ของลิเวอร์พูลที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด นั่นคือดีลของ AlexanderIsak กองหน้าทีมชาติสวีเดน ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ โดยค่าตัวสูงถึง 125 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าลิเวอร์พูลดึงอิซักเข้ามา เพียงเพื่อเป็นการเสริมทัพหรูหรา หลังจากทีมประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเวอร์จิลฟานไดจ์กัปตันทีมคนสำคัญของหงส์แดง ออกมาเคลียร์เรื่องนี้ชัดเจน พร้อมปฏิเสธข่าวลือทั้งหมด ตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลใช้เงินรวมกว่า 400 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพ โดยดึงผู้เล่นมากถึง 8 คนเข้ามา ประกอบด้วย AlexanderIsak ฮิวโก อิกิติเก้ FlorianWirtz MilosKerkez เจเรมี Frimpong จิโอวานนี่ เลโอนี อาร์มิน เพซิช และเฟรดดี้ วูดแมน ผู้รักษาประตู ในขณะเดียวกัน นักเตะตัวหลักหลายคนก็ย้ายออกจากทีมไป เช่น ลุยส์ ดีอาซ ดาวิน นูนเยส ฮาวิ เอเลียต และข่าวเศร้าที่สุดก็คือ การจากไปของดิโอโก โชตาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ดังนั้นการซื้อตัวครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเสริมแกร่ง แต่เป็นการยกเครื่องใหม่ทั้งทีม เพื่อรักษามาตรฐานการเป็นทีมลุ้นแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและยุโรป แม้จะมีค่าตัวมหาศาล แต่จนถึงตอนนี้ AlexanderIsak ยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นัดเดียวในพรีเมียร์ลีก เพราะเขากำลังเรียกความฟิต หลังจากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แทบไม่ได้ลงซ้อมกับนิวคาสเซิลเนื่องจากขอหยุดพักก่อนการย้ายทีม แต่มีโอกาสสูงที่แฟนบอลจะได้เห็นเขาลงสนามในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แอนฟิลด์คืนวันพุธนี้ พบกับแอตเลติโกมาดริด ฟานไดค์ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนี้ โดยยืนยันว่าอิซักไม่ได้ถูกดึงเข้ามาเพื่อเป็นแค่ตัวเสริม แต่เป็นการทดแทนผู้เล่นสำคัญที่หงส์แดงเสียไป
จริงๆ แล้วมันไม่ใช่การเสริมทัพ แต่มันคือการทดแทน ฟานไดค์กล่าว เราสูญเสียผู้เล่นคุณภาพสูงไปหลายคน ซึ่งพวกเขามีความสำคัญกับทีมอย่างมาก และเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา ดังนั้นเราจำเป็นต้องหาคนเข้ามาแทน เขายังพูดถึงแรงกดดันจากค่าตัวมหาศาลของอิซักว่า เราไม่สามารถควบคุมราคาได้ และมันจะมีการพูดถึงเรื่องนี้เสมอ แต่สิ่งสำคัญคือ เขาต้องทำงานหนัก ยิงประตูให้ได้มากที่สุด และสนุกกับการเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ของลิเวอร์พูล ฟานไดค์ยังเสริมว่า เขาเชื่อว่าอิซักจะเป็นนักเตะที่สำคัญ ทั้งในด้านการทำประตู แอสซิสต์และการเล่นเชื่อมโยงเกมรุกให้ทีม แม้อิซักยังไม่ได้ลงสนาม แต่ลิเวอร์พูลก็เริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยม เก็บ 12 คะแนนเต็มจาก 4 นัด และยังไม่แพ้ใครเลย การมีอิซักเข้ามาเสริมทีมในเวลานี้ ถือเป็นข่าวดีสำหรับสล็อต เพราะจะช่วยเพิ่มมิติในเกมรุก โดยเฉพาะเมื่อทีมกำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมหนัก ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก และเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตัน จากมุมมองของผม ดีลนี้สะท้อนให้เห็นว่าลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง หลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในตัวผู้เล่น และแนวทางการทำทีมของ ArneSlot AlexanderIsak เป็นกองหน้าที่มีสไตล์ต่างจากดาร์วินนูนเยสอย่างสิ้นเชิง เขามีความเร็ว ความสูง และการจบสกอร์ที่เฉียบคม แต่ยังสามารถเชื่อมเกมได้ดี ซึ่งเข้ากับระบบการเล่นของสล็อตมาก ถ้าเขาปรับตัวได้เร็ว ลิเวอร์พูลจะมีตัวเลือกเกมรุกที่หลากหลายมากขึ้น และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอิซักจะกลายเป็นกองหน้าหมายเลข 9 ที่แฟนบอลหงส์แดงรอคอยหรือไม่ เขาจะสามารถยิงประตูในนัดเปิดตัวได้ทันทีในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่า และคุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะดีพอที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ ในฤดูกาลนี้ ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อยากรู้จริงๆ ว่าแฟนบอลมองเรื่องนี้กันอย่างไร
ลิเวอร์พูลเปิดตัวแมตตี้ไรท์นายประตูดาวรุ่งเสริมทัพทีม U18 และวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าวที่แม้จะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่เหมือนกับการซื้อตัวนักเตะซูเปอร์สตาร์แต่ถือว่าสำคัญสำหรับอนาคตของลิเวอร์พูลเลยทีเดียวครับ ลิเวอร์พูลยืนยันการเซ็นสัญญากับแมตตี้ไรท์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่จะเข้ามาร่วมทีม U18 ของสโมสร โดยเป็นดีลที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการในงานแถลงข่าวใหญ่โต แต่ถูกเปิดเผยผ่านรายชื่อทีมที่ส่งเข้าสู่พรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลใหม่นี้ แมตตี้ไรท์เป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เพิ่งใช้เวลาหนึ่งฤดูกาลในลีกระดับนอกลีก หลังจากหมดสัญญากับแบล็กพูลในซัมเมอร์ปีที่แล้ว เขาเป็นผู้เล่นที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และถูกลิเวอร์พูลดึงเข้ามา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างทีมเยาวชนชุดใหม่ โดยในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เขาได้มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูล U18 เสมอกับแบล็กเบิร์น 3-3 ที่ศูนย์ฝึกซ้อมเอ็กซ่า นอกจากนี้เขายังได้ลงซ้อมร่วมกับทีมของไซมอนไวส์มาแล้ว และมีแนวโน้มว่าจะเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่สนับสนุนทีม U18 อย่างใกล้ชิดในฤดูกาลนี้ การย้ายเข้ามาของแมตตี้ไรท์เกิดขึ้นในช่วงที่ระบบเยาวชนของลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลปล่อยตัวผู้รักษาประตูออกไปถึง 3 คน ยาคุบโอเจอร์ซินสกี้ U21 รีสทรูแมน U21 และนาธานโมรานา U18 ซึ่งการจากไปของทั้ง 3 คนทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูในอะคาเดมี่เกิดช่องว่าง และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้สโมสรต้องหาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริม ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีผู้รักษาประตูเยาวชนทั้งหมด 7 คน โดยแบ่งเป็นทีม U21 อามินเปซี่ ฟาเบียนมาโรเซก และคอร์เนลมิสคูเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา ทีม U18 เบลลี่ฮอล ดีเจเบอร์นาร์ด และแมตตี้ไรท์ซึ่งแมตตี้จะเริ่มต้นจากการเป็นตัวสนับสนุนเบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 และเรียนรู้จากผู้รักษาประตูที่มีประสบการณ์มากกว่าในทีม นอกจากแมตตี้ไรท์แล้วลิเวอร์พูลยังได้ดึงนักเตะเยาวชนเข้ามาเพิ่มอีกหลายราย หนึ่งในนั้นคือวิลไรท์ไม่ได้เกี่ยวกัน แม้จะมีนามสกุลเหมือนกัน ซึ่งเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่ย้ายมาจากซัลฟอร์ดซิตี้ด้วยค่าตัวราว 200,000 ปอนด์และมีโอกาสได้ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นทันทีหลังการเปิดตัว นอกจากนี้ยังมีลูคัส อัลฟอร์ดกองกลางวัยเพียง 14 ปี ที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้และเริ่มต้นเก็บประสบการณ์กับทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลเช่นกัน จะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสำคัญกับการเสริมทัพในระดับอะคาเดมี่อย่างจริงจัง เพื่อสร้างฐานรากที่มั่นคงสำหรับอนาคต แม้แฟนบอลส่วนใหญ่จะตื่นเต้นกับการเซ็นสัญญาครั้งใหญ่ในทีมชุดใหญ่ เช่น การมาของ AlexanderIsak หรือ FlorianWirtz แต่การเสริมทีมเยาวชนก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับ การดึงแมตตี้ไรท์เข้ามา หมายความว่าลิเวอร์พูลกำลังสร้างสายเลือดใหม่ให้กับทีม และยังแสดงถึงแนวทางของสโมสรที่ต้องการปลูกฝังนักเตะตั้งแต่ระดับเยาวชน หากแมตตี้สามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ไม่แน่ว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจได้เห็นเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่ เหมือนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเคยทำมาแล้วในตำแหน่งกองหลัง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าลิเวอร์พูลควรให้ความสำคัญกับการสร้างนักเตะเยาวชนมากกว่าการซื้อสตาร์ดังหรือไม่ คุณคิดว่าแมตตี้ไรท์จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูในทีมชุดใหญ่ได้ในอนาคตหรือเปล่า และแฟนหงส์แดงอยากเห็นนักเตะเยาวชนคนไหนแจ้งเกิดมากที่สุด ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาร่วมพูดคุยกันครับ นี่ก็คือทั้งหมดของหงส์แดงอัปเดตในวันนี้ครับ แฟนหงส์แดงทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหงส์แดงอัปเดตของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูล เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ YNWA.